เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกทุกคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างว่าง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้ตัดใจในทุกสิ่ง จะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง เรื่องครอบครัวเรื่องการศึกษาเราเรียน หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ให้ตัดใจปล่อยวาง ทำประหนึ่งว่า เราอยู่คนเดียวในโลก ไม่เคยมีเครื่องพันธนาการของชีวิตมาก่อนเลย แล้วก็ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรา ปราศจากอวัยวะ สมมติว่ามันมีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายลูกโป่ง หรือคล้ายๆกับท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส แล้วเราก็รวมใจของเรา ที่คิดแวบไปแวบมาในเรื่องราวต่างๆนั้นน่ะ ไม่หยุดนิ่งนิ่ง เบาเบาสบายสบาย ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา สองนิ้วมือ ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเราต้อง ทำความรู้จักเอาไว้ เพราะว่า ตรงนี้ เป็นที่เกิดเป็นที่ดับเป็นที่หลับแล้วก็เป็นที่ตื่น ของตัวเราและชาวโลก เป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น เกิดดับหลับตื่นตรงนี้ เกิดตรงนี้ตายตรงนี้หลับตรงนี้ตื่นตรงนี้ และที่สำคัญเป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นทางที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายทุกๆพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ที่ผ่านมาในอดีต มากมายนับไม่ถ้วน องค์ปัจจุบันนี่ก็ดีและที่จะมีต่อไปในอนาคต ท่านเริ่มต้นหยุดใจอยู่ที่ตรงเนี้ย ตรงฐานที่เจ็ด ว่าท่านปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างในสังขารทั้งหลายทั้งปวงได้ ว่าสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ทั้งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต มีวิญญาณคลองหรือว่าไม่มีวิญญาณคลอง ล้วนแต่ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไป เกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลาย ทุกสิ่งไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น ไม่เป็นสาระแก่นสารของชีวิต จะต้องคลายความผูกพัน คลายความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งเหล่านี้ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ ไม่ใช่เป็นเหตุให้ดับทุกข์ได้ ไปยึดมั่นถือมั่นก็ไร้สาระไม่มีประโยชน์อะไร แถมยังจะเกิดวิบากกันซะอีก ถ้าพลาดพลั้งไป เหมือนภพในอดีตที่ผ่านๆมา ก็เป็นเรื่องเก่าๆซ้ำๆซากๆ ที่ทำให้ชีวิตวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏ เกิดในสังสารวัฏ เกิดบ่อยๆก็ทุกข์บ่อยๆ ทุกข์จากความเกิดแก่เจ็บตายเป็นต้น จากการพลัดพรากจากของที่รักบ้าง ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นบ้าง หรือเจอในสิ่งที่ไม่เป็นที่รักบ้างเป็นต้น เพราะฉะนั้นท่านก็จะปลดปล่อยวาง แล้วก็เอาใจนำมาหยุดนิ่งๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ ซึ่งเป็นที่ตั้งดังเดิม ของใจ ที่ถูกต้อง แต่ใจมาหยุดอยู่ตรงนี้แล้ว จะอยู่เย็นเป็นสุข และเมื่อถูกส่วนแล้ว ก็จะ เข้าถึง ดวงธรรมภายใน เป็นดวงใสๆ เหมือนกับเพชรที่เจียระไนแล้วนะ ไม่มีตำหนิเลย อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือโตแต่กับฟองไข่แดงของไก่ หรือใหญ่กว่านี้ แล้วแต่ตามกำลังบารมีที่แต่ละคนไม่เท่ากัน เมื่อใจหยุดที่ถูกส่วน ธรรมดวงนี้ก็ปรากฏเกิดขึ้น เป็นธรรมดวงแรก พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรืออีกในหนึ่งเรียกว่าดวงปฐมมรรค คือจุดเริ่มต้นที่จะ ไปสู่อายตนะนิพพาน จะเป็นดวงใสๆ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านให้ตามเห็น ดวงธรรมเหล่านี้ ให้เห็นธรรมในธรรมเข้าไป เมื่อเห็นธรรมในธรรมเข้าไปไม่ช้าก็จะเห็นกายในกาย ไปตามลำดับ แล้วก็เห็นเวทนาในเวทนา เห็นจิตในจิต อยู่ใน กลางกายเหล่านั้น กายเวทนาจิตธรรม มีจุดเริ่มต้นที่ ธรรมดวงแรกนี่แหละดวงใสๆจะปฏิบัติ โดยวิธีการใดก็ตาม วัตถุประสงค์ก็ต้องการให้หยุดนิ่งและก็ให้เข้าถึงธรรมดวงนี้ ดวงใสๆที่กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์นี่แหละ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ มาพร้อมกับความสุขและความบริสุทธิ์ ธรรมดวงนี้สำคัญมาก มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกๆคน เพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่า มรรคผลนิพพานมีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน ไม่พ้นสมัยในการบรรลุมรรคผลนิพพานเพราะมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน พอเกิดมามันก็มีติดมาอยู่ในตัวเนี่ย มีอยู่ในทุกมนุษย์ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ ต่างแต่ว่าจะรู้หรือไม่รู้เท่านั้น แต่ส่วนใหญ่มักไม่เฉลียวใจว่ามีสิ่งเหล่านี้อยู่ในตัว เพราะฉะนั้นจึงดับทุกข์ไม่ได้พ้นทุกข์ไม่ได้ ชีวิตจึงระทมทุกข์ทรมานเพราะ ไม่รู้ว่าในตัวนั้น มี ธรรมดวงนี้ ซึ่งเป็นต้นทางที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ที่จะหลุดพ้นจากวัฏสงสารนี้ได้ เพราะนั้นปฏิบัติแบบไหนก็ตามต้องการให้ใจหยุดนิ่ง หนทางการปฏิบัติที่มีมาในวิสุทธิมรรค รวมได้สี่สิบวิธี แต่จริงๆแล้วมันก็มีมากกว่านั้น เพราะนั้นทุกวิธี ต้องการให้ใจหยุดนิ่งเป็นเอกคตานั่นแหละ ถ้าหยุดได้ถูกส่วน และถูกที่ คือถูกที่ตั้งของใจที่แท้จริงแล้ว ก็จะเข้าถึงปฐมมรรคดังกล่าวนี่แหละ และหลังจากนั้นก็ ใจก็ จะหยุดนิ่งต่อไปเรื่อยๆ เพราะหยุดตรงนี้มันมีความสุข ที่ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือน พอยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งเห็น สิ่งที่มีอยู่ในตัวปรากฏเกิดขึ้นในกลางกายขึ้นมาเอง เห็นกายในกายเห็นธรรมในธรรมเห็นจิตในจิตเห็นเวทนาในเวทนา กายในกายตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์พรหมรูปพรหมกระทั่งกายธรรม โคตภูโสดาสกิทาคานาคาลหัต ทุกกายมีซ้อนๆกันอยู่ภายใน กายใหญ่ซ่อนอยู่ในกายที่เล็กกว่า ซ่อนได้เพราะละเอียดกว่าบริสุทธิ์กว่า ตามเห็นอย่างเนี้ยเป็นชั้นๆกันไป ตามเห็นคือดูไปเรื่อยๆนั่นแหละ ดูไปเฉยๆอย่างสบายๆ เดี๋ยวก็จะเห็นขึ้นมาเอง เห็นไปตามลำดับ เป็นการเห็นที่วิเศษ แจ่มแจ้ง ชัดเจน แตกต่างจากที่เราเคยเห็น ภาษาบาลีก็เรียกว่าวิปัสสนา วิแปลว่าวิเศษ แปลว่าแจ้ง แปลว่าต่าง ปัสสนาแปลว่าการเห็น วิปัสสนา คือการเห็นที่ วิเศษ แจ่มแจ้ง แตกต่างจากที่การเห็น ซึ่งเกิดขึ้นจากใจที่หยุดนิ่งนี่แหละ ไม่หยุดไม่เห็น เพราะความสว่างไม่เกิด ความบริสุทธิ์ของดวงจิตก็ไม่เกิด เมื่อความบริสุทธิ์ไม่เกิด ความสว่างไม่เกิด ธรรมจักขุก็ไม่เกิด การเห็นก็ไม่เกิด เมื่อไม่เห็นแจ้งก็ไม่รู้แจ้ง เพราะฉะนั้นหยุดนี่แหละจึงเป็นตัวสำเร็จ ในจุดเบื้องต้นนี้ เราจะต้องดึงใจกลับมาสู่ทิศทางดั้งเดิม ให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกายเราซะก่อน ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ซะก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเห็นไปเองไปตามลำดับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ทำอย่างนี้ เราเป็นลูกศิษย์ของท่าน ก็จะต้องทำตามพระบรมศาสดา ในการฝึกใจให้หยุดนิ่งนี่แหละ วันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งในชีวิต เดี๋ยวเราจะมาฝึกจิตให้มันหยุดให้มันนิ่งอยู่ภายใน ซึ่งเป็นงานที่แท้จริงของเรา เป็นกรณียกิจ งานแท้จริงที่เราเกิดขึ้นมาแต่ละภพแต่ละชาติ ส่วนงานอื่นแค่เป็นเครื่องอาศัย ให้เราได้มีปัจจัยสี่ มาหล่อเลี้ยงสังขารเท่านั้นแหละ แต่มีชีวิตอยู่เพื่องานที่แท้จริง คืองานหยุดนิ่ง เพื่อการดับทุกข์ หลุดพ้น ได้เข้าถึง ดวงธรรมต่างๆกระทั่งถึงพระรัตนตรัยในตัว เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ให้ลูกทุกคนฝึกใจให้หยุดนิ่งๆ แต่การกำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นเครื่องหมายที่ใส สะอาดบริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย โตเท่ากับแก้วตาของเรา หรือขนาดไหนก็ได้ที่ใจเราชอบ จำง่ายๆว่านึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่ง ที่กลมรอบตัวมันดวงแก้วใสๆอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้องของเราบริเวณแถวๆนั้น แถวที่เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือกลางท้อง ให้นึกถึง เพชรเม็ดนี้อย่างสบายสบาย คล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย เหมือนเรานึกถึงภาพดอกบัว ดอกกุหลาบ มหาธรรมกายเจดีย์ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวอย่างนั้นเป็นต้น นึกถึงเพชรเม็ดนี้คล้ายๆกับนึกถึงสิ่งเหล่านั้นแหละ ซึ่ง บางคนก็ ชัดมากบางคนก็ชัดปานกลางบางคนก็ชัดน้อย เหมือนกับเรานึกถึงสิ่งของที่เราคุ้นเคยคุ้นเคยมากก็ชัดมาก คุ้นเคยปานกลางก็ชัดปานกลางคุ้นเคยน้อยก็ชัดน้อย ภาพทางใจเบื้องต้นมันจะเป็นอย่างนี้ ได้มีวัตถุประสงค์ต้องการให้ บริกรรมนิมิตนี้หรือเพชรเม็ดนี้ เป็นที่ยึด ที่เกาะของใจ เพื่อไม่ให้ใจไปคิดเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่องเป็นต้น เพราะคิดสิ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ยกายมันไม่เบา ใจไม่เบา ไม่ปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย แต่ถ้าคิดอย่างนี้และอยู่ตรงนี้ตรงกลางกาย อย่างสบายสบาย มีสติสบาย ให้สม่ำเสมอต่อเนื่อง เดี๋ยวตัวมันก็จะโล่งโปร่งเบาสบายขยาย และความสุขก็จะพลั่งพลูออกมาเมื่อใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วน เพราะฉะนั้นให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจกลางท้องของเราเนี่ยจ้ะ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนา ภาวนาในใจเบาๆโดยเสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเรา ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดใจนิ่งไว้เฉยๆที่กลางกาย เมื่อเกิดความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่ ให้รักษาใจให้หยุดให้นิ่งอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ มีอะไรให้ดูแล้วก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ให้ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ และลูกทุกคนก็จะสมหวังดังใจ ได้เข้าถึงความสุขที่ยิ่งใหญ่และพระรัตนตรัยในตัวของเรา เช้านี้ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ